โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นวันที่ ผมตื่นเช้าอีกวัน ก็เดี๋ยววันนี้จะออกไปเดินข้างนอกนะครับ แล้วก็จะรีวิวโฮมยิมให้ด้วย หลายคนคงงงว่าทำไมผมต้องออกไปเดินข้างนอกนะครับ พอดีว่า ช่วงนี้นะครับมีเรื่องให้คิดค่อนข้างเยอะนิดนึง ผมคิดว่าการที่ผมออกไปเดินนะครับ มันทำให้ ผมอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการใช้พลังงานเพิ่มออกไปด้วยนะครับ ผมได้ข่าวว่าช่วงนี้ยิมปิดอีกแล้วนะครับ ใครที่สนใจจะลงทุนกับโฮมยิมนะครับ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ไปจนจบได้เลยนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม โอเค enjoy คลิปที่เหลือครับ กูจะเอาไอ้เหี้ยกูจะเอาชามก้มต่ำลงทำไมกูเอาแค่กล้องดิเนี่ย มื้อแรกนะครับเป็นข้าวโอ๊ตกับไข่3ฟองเป็นโจ๊กข้าวโอ๊ตนะอาหารเช้านะครับปรุงด้วยพริกไทยนะครับแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็อะไรวะ ผงกระเทียมกับเกลือ นะครับก็จะทานมื้อนี้ นะครับเสร็จแล้วก็จะ ทำอะไรดีอ่านหนังสือนะครับ อร่อย ทานพร้อมกับ วิตามิน D3 นะครับ ดีมากเลยนะวิตามินเนี่ย คือ มันจำเป็นนะครับวิตามินดีเนี่ยคือ ร่างกายเรามันสังเคราะห์จากอะไรวะ การรับแสงใช่ไหมแสงแดดแต่ทีนี้เนี่ย ช่วงที่แบบเรา ช่วงนี้มันมีโรคระบาดเนาะแล้วแบบว่าบางคนเขา work from home แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่หน้าจอหรืออะไรเงี้ย คือไม่ได้เจอแสงแดดเท่าที่ควรนะครับการทานพวก supplement ประเภทเนี้ย จะช่วยเรื่องของสุขภาพคุณได้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นเม็ดใสๆนะครับ โอ้ ก็เดี๋ยวขอทานมื้อนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรีวิวโฮมยิมกัน โอเค ได้เวลา home gym tour นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ rack นะครับ ก็คือเป็นเครื่องนะครับ มี rack วางบาร์เบลนะครับ แล้วก็ตรงโน้นเป็น dip station แล้วก็ด้านบนนะครับเป็น pull up bar นะครับ เบาะนี้สามารถปรับเป็น incline ที่ปรับอยู่ก็ได้ หรือปรับเป็นเบาะ flat ก็ได้นะครับ ด้านล่างมีเป็น push up bar นะครับ อันเล็กๆเนี่ยนะเอาไว้วิดพื้นก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ เครื่อง cardio นะครับ ก็คือเครื่อง stepper ที่ผมใช้ cardio ในทุกๆเช้านะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกัน บางทีถ้าไม่ได้ไปเดินข้างนอกเนี่ยแดดร้อนฝนตกอะไรเงี้ยครับ ก็จะใช้เครื่องนี้เนาะ แต่จะใช้ประจำเลยเครื่องนี้เมื่อยขามากนะครับ มันทั้งแบบ มันช่วย burn ไขมันนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยมัน build detail ขาด้วยนะครับ ดีมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์เบลนะครับ นะไซส์มาตรฐานนะครับ อันนี้เป็นแกน 1 นิ้วนะครับ ใช้แกน 1 นิ้วเพราะมีตังค์แค่นี้ <laughs> มันก็จะแถมตัวนี้มาด้วยนะครับ นี่ collar นะไว้ ล็อกนะครับไม่ให้เพจมันเคลื่อนนะครับ แล้วก็ plate ตัวนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆจะซื้อโฮมยิมอะ ไอเรื่องของน้ำหนักเนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบซื้อน้ำหนักแบบเยอะๆไว้ก่อนนะแบบ100โล200โลคือต้องดูที่ความแข็งแรงของตัวเองด้วยนะครับ ว่า สามารถยกได้หมดนั้นไหมไม่งั้นซื้อมามันก็วางไว้เก้อนะครับ ก็อย่างเช่นของผมเนาะผมหนัก70นะ weight ที่ผมต้องยกเนี่ย ผมก็จะอยู่ประมาณ max สุดก็จะประมาณ50 50 55โลประมาณนี้นะครับ ที่คือหนักหนักแบบว่าหนักมากๆแล้วนะ ก็คือว่าถ้าแบบเรายังยกน้ำหนักที่แบบว่า เท่ากับน้ำหนักตัวเนี่ย ถ้าเรายังยกไม่ได้แบบ 10 ครั้งขึ้นไปหรือ 15 ครั้งเนี่ย คือผมมองว่าไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำหนักอะไรที่มันเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับ อย่างผมหนัก 70 เนี่ย 50 โลสำหรับผมนี่คือตึงโคตรๆแล้วนะ นะครับ แล้วก็ ในส่วนต่อไปเป็นนี่ครับ พื้นกันกระแทกนะครับ อันนี้หนากี่มิลวะ 8 มิลนะครับ ตัวนี้หนา 8 มิลนะ เอาไว้แบบว่า วางนะครับ วางดัมเบล วางบาร์เบล วางอะไรก็วางไปนะครับ ผมเอามาเล่นพวก T-bar row กับ landmine press นะครับ มันก็จะ วางที่พื้นนะครับ มันก็จะกันเสียงได้ดีนะครับ ตัวนี้นี่มีลูกกลิ้งด้วยนะครับเนี่ยลูกกลิ้งนะครับรืดรืดนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนใหญ่ผมจะเล่นพวก crunch นะครับ หรือ V-sit อะไรแบบเนี้ย ไป เนี่ยเห็นไหมพอแล้วมันจะแถม collar มา 2 อัน แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นโซนดัมเบลโซน plate นะครับไอเหล็กตัวนี้นะครับผมก็จะทำขึ้นมานี่ DIY ขึ้นมานะเป็นเหล็กเก็บนะครับไว้เก็บพวกแผ่น plate อะไรพวกนี้นะครับแล้วนู้นก็เป็นดัมเบลชุดเก่านะครับ 2.5 กิโลกับคู่ 5 กิโลแล้วก็ตรงนี้นะเป็นดัมเบลที่ใส่แกนไว้แล้วนะครับ ไอ้แกนเนี้ยเหล็กร้านเนี้ยมันจะใส่ได้เต็มที่เนี่ย25 โลก็คือข้างละ25นะครับสำหรับดัมเบลนะสำหรับผมอะ เอาแค่แบบ3 แผ่นเนี่ย <laughs> ฝั่งละ3 แผ่นเนี่ยหนักตายห่าแล้วนะครับผมเล่นไม่หนักนะเอาจริงๆอะ ผมเล่นแบบเล่นไม่หนักเลยนะครับแล้วก็แผ่นเพจเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้แบบทำ progress นะครับก็คือเอามาใส่นี่ครับ ใส่ไปเนี่ย แผ่นแบบคือหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ย1แผ่นโล2โลอะไรเงี้ยแผ่น 0.5 อะไรเงี้ยมันไม่ได้ใช้ทำอะไรหรอกจริงๆอะ ถ้าในคนที่ฝึก strength อะจะรู้เลยว่า แค่ 0.5 แม่งมีผลต่อการยกโคตรๆนะครับก็คือแค่แบบข้างละ 0.5 เนี่ยคือน้ำหนักแม่งเปลี่ยนทั้งดุ้นเลยนะครับต่อไปเป็นรอกนะครับเป็นรอกเคเบิลนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่ามันติดตั้งค่อนข้างวุ่นวายนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ นะ มี2คู่ ตรงนี้1อันเอ้ยไม่ใช่2คู่ มี2ข้างนะครับมีตรงนี้1แล้วก็ ทางนู้นอีก1นะครับเอาไว้เล่นพวกreverse cable fly นะครับหรือ cable crossover ก็เล่นได้นะครับก็คือเอามาติดไอ้ตรงนี้ เนี่ย คล้องตรงนี้นะครับเหมือนที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับ ก็เล่นได้แล้วนะครับโฮมยิมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนู้นจะเป็นกระบองนะครับเอาไว้ยืดนะครับเอาไว้ยืดกล้ามเนื้อนะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะโฮมยิมที่ ผมใช้เนี่ยอยู่นะปัจจุบันก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือนี่ครับแผ่นปูพื้นนะครับอันนี้ผมใช้เป็นแผ่นยางอะไรเขาเรียกอะไรวะ แผ่นยางอะไรสักอย่างอ่ะคือมันมีขายอยู่นะครับ ก็เอามาปูพื้นแบบนี้นะครับ นะเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นหญ้าเทียมนะครับแล้วผมพบว่าแม่งทำความสะอาดโคตรยากเลยนะมันจะมีเศษหญ้าหลุดไปหลุดมาติดตีนเดินขึ้นเตียงนี่คือเชี่ยกูเหมือนกูนอนในสนามหญ้า <laughs> แม่ง ผมก็เลยเอาไอ้หญ้าเทียมนั้นอะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเอาเป็นตัวแผ่นยางนี้มานะครับก็ทำความสะอาดง่ายขึ้นเยอะแล้วก็ลด การกระแทกนะครับลดการเดินนะเสียงมันก็จะเบาขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ก็โฮมยิมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใช้งบเนี่ยประมาณหมื่นต้นๆเองนะ หมื่นต้นๆเองแล้วก็ ใครมีงบมากกว่านี้คือคุณสามารถที่จะจัดเป็นแบบ power rack ได้เลยนะครับเป็นเครื่องสมิธเป็นอะไรก็ได้เลยมันก็ใช้พื้นที่แบบแค่นี้เองนะครับพื้นที่มันใช้ไม่เยอะนะเอาจริงๆอ่ะก็ในอนาคตนะครับก็เดี๋ยวจะมีอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็น half rack ไอตัวเนี้ยนะอาจจะเปลี่ยนเป็น half rack นะครับแล้วก็อาจจะซื้อเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเพิ่มนะเป็นเครื่องเคเบิลนะครับก็คือตอนนี้กำลังดำเนินการ ติดต่อเรื่องการสั่งซื้ออยู่นะครับให้เขา import เข้ามานะพอมีเครื่องเคเบิลนั้นปุ๊บนะครับดัมเบลตรงนู้นนะครับผมบอกเลยว่า ไม่จำเป็นแล้วนะครับ <laughs> ผมบอกเลยไม่จำเป็นแล้วนะครับถ้ามี rack นะครับมีบาร์เบลนะครับแล้วก็มีเคเบิลไอ้เครื่องที่ผมจะเอามาเนี่ยนะ คือดัมเบลนี่แม่งไม่ต้องใช้แล้วนะครับ <laughs> อันนี้ทางนี้แล้วแต่ความชอบคนนะไม่มันบังคับกันไม่ได้นะครับแล้วแต่ความชอบคนผม ชอบความที่แบบสายอุปกรณ์นิดนึงผมก็จะเยอะประมาณหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อาจจะมีแบบ budget ไม่พอนะครับก็แนะนำเป็น bench นะครับเป็นเบาะ1ตัวแล้วก็ ดัมเบลแบบเนี้ยจะปรับน้ำหนักแบบนี้ก็ได้หรือจะเอาเป็นที่แบบเป็นเกียร์หมุนนะครับเป็นแบบหมุนแกนหมุนอะเคยเห็นใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีทำมาใหม่อะหมุนแก๊ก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 เปลี่ยนน้ำหนักอะแบบนั้นก็ได้ก็จะตกอยู่ประมาณ 6,000 7,000 8,000 ประมาณนั้นนะครับ มีงบอัปเกรดขึ้นมาหน่อยก็อุ้ยเตะ <laughs> เตะอะไรวะ <laughs> มีงบอัปเกรดขึ้นมาหน่อยก็ ใช้เป็น half rack ก็ได้นะครับมีบาร์เบลมี หรือจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับทั้งหมดนี้เลยนะทั้งหมดนี้ผมจะแปะไว้ให้ใน description ด้านล่างนะครับแล้วก็ในช่องคอมเมนต์ สนใจตัวไหนอะไรยังไง ติดต่อทางร้านที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวไปยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ไปอาบน้ำทานข้าวก่อนนะครับก็ขอให้สนุกกับปี 2022 เจอกันคลิปหน้าครับผม